ฉะนั้นผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิ คือพระพุทธเจ้าเราเช่นหนึ่งเวลาท่านเสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์นี้สัตว์โลกปรารถนาพุทธภูมิโถ มันไม่ใช่น้อยๆนะเป็นล้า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 น ปรารถนาเป็นพุทธภูมิเห็นความอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้า และปรารถนาพุทธภูมิที่ท่านก็สะอึกลงแล้วไอ้ที่ปรารถนามากๆนี้เป็นเท่าจำนวนเท่านี้มันจะได้สักคนหรือสองคนก็ไม่ทราบแหละนั่นฟังที่ มันยากไหมปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า ปรารถนาเป็นล้านล้านจะจะได้สักคนสองคนกันนะว่ามากนั่นเห็นไหม ความยากของ ความเป็นศาสดาปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ยากลำบากขนาดไหน มีอยู่สามประเภท ประเภทที่หนึ่ง ปรารถนามาสิบหกอสงไขยแสนมหากัป นี่อันดับที่สองแปดอสงไขยแสนมหากัปเป็นพระพุทธเจ้า สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาในขั้นที่สอง